ได้เวลาพาไปเดินแล้ว มาเรียกแล้ว ได้เวลาพาไปเดินแล้ว มึงนอนเพิ่งตื่นเลยฮ่าจะจนหนึ่งจะทุ่มหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่มาปลุกไง
เอ้า โอ้ตายแล้ว นอนห้าพอห้าแมงยังกระดอกกระเดียแท
สอบอ้ยู่จะข้อสุดท้ายอ่ะกับวูบ ตึงจัด
เขาไม่ได้พาไปหรอก ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าเขา เขาเพิ่งตื่นมาหาแม่เลย เออ เดี๋ยวแม่พาไป โอ้โหบอลแนมไปขนาดนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวแม่พาไป